สวัสดีจ้าพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่แม่ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะจ้ะเนาะ กลับมาพบพ้อกับยายรัชนีคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็จะมาบอกข่าวเล่าเรื่องของอีหลาอุ๋งอิ๋งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของบอสโจ ยมนินทร์เฮานี่ล่ะจ้า ก็จะเว้าข่าวเกี่ยวกับองค์กรของสาวน้อยเฮาเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง อีหลาไปโชว์อยู่บุรีรัมย์มื้อคืน เป็นตาฮักบ่จ้า ชุดเพิ่นปานตุ๊กตาเนาะ ชุดขนฟุ้งฟิ้ง เบิ่งในคลิปของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนาะ เบิ่งในคลิปของเสี่ยนนท์จ้าพี่น้อง เห็นแล้วกะเป็นตาฮัก เป็นตาอ่อนซ้อน แล้วกะการันตีความปังของอีหลาเนาะ กะมาลัยจ้า มาลัยจากบ้านฮักหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนเนาะ ซึ่งพ่อเอกเพิ่นก็ได้เอาลงไว้พี่น้อง นี่ล่ะจ้า ความดังความปังของอีหลา การันตีได้อีหลี บ่แม่นว่าเฮามาเว้าลอยๆ บ่แม่นว่ามาอวยกันลอยๆ เนาะจ้าเนาะ จั่งแอดไปฟังสิก็ โอ้ย เสียงหอง เสียงจูบ เสียงเจ้า เลื่อนเสียงอีหลาไปบ่มี พลังเสียงสุดยอด แต่นี่นอนเดิกแน่ก็เสียงแหบเลยเด้พี่น้อง อดสาฟังเอาเด้อจ้าเด้อ คือมื้อที่อีหลาจะไปแสดงอยู่ศรีสะเกษเนาะ ก็มีพ่อๆ แม่ๆ FC จากห้วยทับทันมา เพิ่นก็มาขอโชคขอหมานนำอีหลา เพิ่นก็มาวันเกิดเพิ่น เพิ่นก็มาให้อีหลาเซ็นเสื้อเซ็นหยังให้เด้พี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนบ่ ให้ปวดหลังก็ให้อีหลาบายให้จั่งซี้ ให้บายหลังบายท้องให้จั่งซี้ มันเป็นความดีใจ เป็นความเชื่อว่าอีหลานี่เป็นคนพิเศษ อีหลานี่เป็นคนมีบุญวาสนา เป็นคนมีพรวิเศษเนาะพี่น้องเนาะ คันได้จับได้บายมืออีหลาแล้วก็จะเฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ มีความสุข มีกำลังใจแม่นบ่พี่น้อง แอดก็คือกัน ก็อยากบายได้บายแล้วก็มีแฮงหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ คือ FC พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นมาจากห้วยทับทัน ก่อนที่อีหลาจะไปแสดงอยู่ศรีสะเกษล่ะจ้า เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเนาะ มาขอกำลังใจจากอีหลาเนาะ เป็นเรื่องราวที่เฮาเห็นแล้วก็ประทับใจจ้า บ่แม่นตั้งแต่พ่อๆ แม่ๆ FC ขนาดหมอลำนำกัน บ่ว่าจะคณะใดเนาะ อีหลาก็ไปให้กำลังใจก็คือ คณะระเบียบจั่งซี้ ต้าวหยองจั่งซี้ อีหลาก็ไปให้กำลังใจ เสียงอีสานจั่งซี้นะจ้า น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเป็นคนบ้านๆ เป็นคนติดดินเด้พี่น้องเนาะ เวลาเฮาเบิ่งแล้วเฮาจะซึมซับถึงความเป็นตาฮักตาแพงของอีหลา เห็นแล้วก็เฮ็ดให้ประทับใจจ้าพี่น้องแม่นบ่ ตามที่เฮาได้ไปนี่ก็คือจั่งแม่แด้ตลกนี่แหละจ้าพี่น้อง มาแสดงอยู่บ้านหนองคู อีหลาก็ไปให้กำลังใจ จ้า แม่แด้ตลกประถมจ้า เบิ่งเพิ่นเว้าเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเว้าชัดๆ จ้า
ทีนี้ 100 ล้านบ่ได้ขอบายจักหน่อยนะลูกหลาน
อีหล่าเป็นคนบ่ถือโต เพิ่นก็จะไปให้กำลังใจอยู่ซุหม่องซุบ่อน ว่าแต่มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ คือแม่แด้นี่ล่ะ โอ้ย ขอบายมือแน่ เศรษฐีนี 100 ล้านตัวนี้ มือหมานเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นแต่ 100 ล้าน อนาคตก็จะปังๆ พันล้านพุ้นล่ะพี่น้อง แม่นบ่ สำหรับอีหล่าเฮา เพิ่นไปโชว์ไปแสดงอยู่ไสก็โอ้ย คับคั่งปังๆ ดังๆ บ่ว่าจะอยู่ศรีสะเกษ หลังจากมื้อที่เพิ่นไปแสดงอยู่นาจะหลวย อุบลราชธานีแล้ว ควบสองงานเนาะ แบตก็ยังบ่หมด มื้อต่อมาก็มาต่ออยู่ศรีสะเกษอีกพี่น้องค่ะ โอ้ย ชุดก็เป็นตาฮักจ้า เพิ่นก็โชว์ก็แสดง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ไปให้กำลังใจหลายคือกันอยู่ที่บ้านเก็บงาเมืองจันทน์น่ะเนาะ บัดนี้ก็มาสี่แยกทางพาดบ้านแพบุรีรัมย์อีกแม่นบ่พี่น้อง ก็โอ้ย ม่วนคักม่วนแน่ ได้ไปเบิ่งในของบุมมี่ของช่องหลักสาวน้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ชุดเพิ่นกะเป็นตาฮักคักพี่น้อง ไปไสคนกะเต็มหนาแน่นอีหลีสำหรับอีหล่านี่เนาะ แล้วกะน้องอุ๋งอิ๋งนี่จะเป็นคนบ้านๆ เบิ่งยามเพิ่นกินเพิ่นอยากโลดพี่น้อง ยามกินอันนั้นอันนี้นั่งขัดสมาธิใส่เลยแบบนำ บ่ว่าจะกินจุเนื้อกินอีหยังอาหารบ้านๆ เฮาน่ะ คือจั่งอีหล่าแซ่บหลายนี่เด้พี่น้อง พอเฮาได้ไปเบิ่งภาพแบบนั้นล่ะค่ะ มีแต่ความชื่นชมประทับใจ บ่คิดว่าเด็กน้อยบ้านๆ ที่ได้ก้าวกระโดดได้มาเป็นซุปตาร์แถวๆ หน้าก็ว่าได้เนาะ สิยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของอีหล่า คงความติดดิน คงความเป็นเด็กบ้านๆ แม่นบ่พี่น้อง แอดก็เลยได้นำบางช่วงบางตอน ไฮไลท์เด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้องจ้ะ ให้ได้ชื่นชมยินดีกับอีหล่าเฮาจากดินสู่ดาว จากมื้อนั้นจนถึงมื้อนี้เนาะพี่น้อง แอดก็ยังบ่เคยลืม จากคลิปเก่าๆ ที่บอสโจเพิ่นเคยลงคลิปแรกๆ ที่อีหล่ามาสมัครนะ พอเฮามาเปรียบเทียบกับมื้อนี้ เห็นความปังของอีหล่ามื้อนี้แล้วก็รู้สึกชื่นชม แล้วก็ดีใจนำ แล้วก็ประทับใจ อ่อนซ้อนนำแม่นบ่พี่น้อง อ่อนซ้อนนำเนาะจ้ะ แล้วก็อยากฝากบอสโจเพิ่นได้โพสต์ลงเนาะจ้ะพี่น้อง เกี่ยวกับหนังคายอ้อ เพิ่นก็ลงว่า การทำหนัง ทำภาพยนตร์ มันคือศิลปะชั้นสูง บ่แม่นว่าไผอยากจะทำก็ทำได้ ยิ่งหนังคายอ้อนี่คือครูบาอาจารย์ศิลปวัฒนธรรม จารีต ความเชื่อ ความศรัทธา สิ่งที่มองบ่เห็นและ มองไม่เห็น วันนี้ผมได้รวบรวมมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ และได้ทำงานจะเสร็จแล้ว อีกไม่กี่เดือน จะได้เผยแพร่ให้ทุกคนได้ชมทั่วประเทศ ผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับผมมาก ที่ครั้งหนึ่งได้ทำ ขออภัยค่ะ ได้อำนวยการสร้างหนังเพื่อคนไทยและต่างประเทศได้เห็นว่า ในโลกนี้ยังมีอีกมุมที่หลายๆ คนบนโลกนี้บ่เคยได้รู้ และต้องน่าค้นหาจ้ะพี่น้อง 17 กรกฎาคมนี้ ผมขอพลังจากทุกคน ทุกๆ ท่าน ยิ่งโดยเฉพาะคนอีสาน เลือดอีสาน ลูกอีสาน จิตวิญญาณความเป็นอีสาน ก้นบึ้งของหัวใจในความเป็นอีสานบ้านเฮา ศิลปินอีสานบ้านเฮา พลาดบ่ได้ที่จะต้องดูต้องชมศิลปะชั้นสูงสิ่งนี้ หนังเรื่องนี้ให้ข้อคิดมุมมองหลายๆ อย่างแน่นอนครับ ดังคำครูมอบคำนี้ ที่ใส่ในหนังเรื่องนี้ บ่เห็น บ่แม่น บ่มี บ่เชื่อ กะอย่าขว้ำอย่ากาย แฮชแท็ก คายอ้อ ผมทุ่มเททั้งมันสมอง ทั้งกายใจ ทุนทรัพย์ เพื่อให้สิ่งนี้ออกมาดีที่สุด ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าหนังเรื่องนี้คือหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งของเมืองไทยในปี 2568 นี้เนาะค่ะพี่น้อง สุดท้ายนี้ผมขอแรงสนับสนุนจากทุกท่าน ขอพลังทุกๆ คน ไม่ใช่เฉพาะแฟนๆ หมอลำ ไม่ใช่เฉพาะคนอีสาน เพราะหนังเรื่องนี้ทำให้หนังเป็นสากล ดูได้ทุกอาชีพทุกสาขา มีซับไทยเพิ่นว่า 17 กรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศทั้งเมเจอร์และ SF เด้อค่ะพี่น้อง คายอ้อ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ อำนวยการสร้างโดย โจ ยมนินทร์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทีมงานหมู่เพิ่นนั่นล่ะ ผู้เพิ่นมาร่วมสร้างนำกันเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นเสี่ยเลด เต้นมังกร เฮียหมูหยอง เสี่ยนนท์ พ่อแม่อุ๋งอิ๋ง และเป็นผู้ร่วมสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่ง หนังน้ำดีอีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ คายอ้อ 17 กรกฎานี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะพี่น้อง ก็อยากฝากไว้ เดี๋ยวแอดก็จะได้นำข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่า เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เกี่ยวกับบอสโจ ยมนินทร์มาฝากพี่ๆ น้องๆ อีกคือเก่าจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ ขาดตกบกพร่องหม่องใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ